สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับผมชื่อว่าร้าน THAIBLOX นั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้าน THAIBLOX นั่นเองครับผมร้าน THAIBLOX นี้อยากจะบอกเลยนะครับว่า rate 5นะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate 6ถึง9เป็น ID Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ ผมให้เวลาคุณ 3 วิในการเติม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมาย ทั้งทัวร์ rate ทั้งทัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุแบ็กช็อปนั่นเองนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ที่กำลังรับชมช่องที่ดังๆ ชื่อว่า NEO GAMING แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุยไม่ใช่นะครับผมโอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยอีกครั้งนะครับผมนะสำหรับตอนเย็นในวันนี้นะครับ ก็ผมมี sneak peek หรือว่าอัปเดตใหม่มาแนะนำนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น sneak peek ที่แนะนำดาบอันใหม่นะครับ ซึ่งเราจะไม่รีบจบคลิปเกินไปนะฮะเหมือนกับคลิปก่อนๆว่าคนดูนี่คือแบบว่าบอกว่ามันจบเร็วมาก แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องดราม่าก่อนเลยนะครับ เรื่องดราม่าที่มันแบบไม่ควรจะเป็นดราม่าจริงๆ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ จากช่องผมนี่เองเนี่ย มันก็คือว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมลงไปชื่อว่าคลิปผลแบบว่า love ๆใช่ไหมครับ คือคลิปนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกไว้ว่า ผมตั้งชื่อเป็นคำถามนะครับ ว่าใช่ผลโอเปะหรอนะครับ คือว่ามันไม่ใช่ผลโอเปะนะครับ มันเป็นผลของโมอาแอนคอกนะครับ หรือเอาง่ายๆผมไม่ค่อยรู้จักหรอกโมอาแอนคอกอะแต่ว่ามันเป็นผล love ๆประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ไม่ต้องแบบว่านี่อะไรกันมากนะครับ ผมโอเคนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมโอเคนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผม ผมเนี่ยได้ทำการเข้าไปใน Sneak Peek ของ King Piece นะครับ แล้วก็ได้ทำการเจอกับเจ้าอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งเป็นดาบที่มันน่าสนใจมากเลย ซึ่งถ้าผมไม่คิดดูแล้วก็น่าจะเป็นดาบเกี่ยวกับประมาณแบบดาบเทียบๆอยู่นะครับ ซึ่ง skill มันสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ใน Sneak Peek แล้วนะครับโอเคนะโอเคนะครับอัปเดตใหม่ก็เป็นอันนี้นะครับผมซึ่งเป็นดาบที่เท่มากเลยนะฮะดูสิ คือเหมือนจะเป็นดาบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นดาบ saber นะครับผมที่ผมคิดอะนะเพราะว่าที่ผมคิดคือว่าตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับดาบ saber เลยเห็นไหมตรงนี้มีสีเขียวนะครับ ตรงปลายดาบนะครับ แล้วก็ตรงแบบตรงเรียกว่าป้องดาบเนี่ยมันจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเป็นดาบ saber แหละ เพราะว่า skill พอที่จะมีสีแดงนะครับ เพราะว่า skill ดาบ saber เนี่ยจะเป็นสีแดงใช่ไหม skill ดาบเชงคูดนะครับ ซึ่งมันดูเท่มากๆเลยนะ มันแบบเท่จริงๆนะครับผม ซึ่งผมอาจจะคิดว่าเป็นดาบแชงคูดก็ได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือดาบอะไรนะครับ แต่อาจจะเป็นดาบแชงคูดก็ได้นะครับผม โอเคนะ โอเคนะครับผม เรากลับไปดูเข้าไปดูเกมกันต่อนะครับ ลิ้นพันบ่อยจัง ซึ่ง ก็ถ้ามันอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยก็สรุปคร่าวๆนะครับก็จะมีแบบผลมาใหม่ด้วยแล้วก็จะมีดาบเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ level cap เดี๋ยวทุกคนถามกันมาว่าคือมัน cap เท่าไหร่ใช่ไหมเลเวลตันอ่ะคือมันเลเวลตันประมาณ 3,000 นะครับอัปเดตใหม่อะนะเพราะว่าผมเห็นบอสจากคลิปที่แล้วนะครับเลเวลตั้ง 3,000 เลยนะครับผมโอเคประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะแบบว่าเข้าไปคุยในดิสกับน้องเขาดีกว่านะครับผมจะปั่นน้องเขาได้เองนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นคลิปแกล้งด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าน้องเขาไม่รู้นะครับว่าผมจะเอาเขามาทำอะไรนะครับผมโอเคผมก็แค่เอาน้องเขามาทำคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเอาน้องมาทำอะไรนะครับผมโอเคไปกันดูกันเลย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เฮ้ยทำไมไม่แอรี่กันเลยอ่ะไม่แอรี่หน่อยหรอไม่แอรี่หน่อยหรอ
แอลลี่อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่แอรี่หน่อยหรอ
ไหนอะ
ไม่ถามว่าไม่แอรี่เลยหรอฮะไม่แอรี่เลยเหรอ
แอรี่ในหลอกแอรี่ในหลอก ได้ยินว่าแอรี่ในหลอก
เฮ้ยเกินไปเป้าเกินไปเป้าดูดิ เล่นดาบปะลาดาบปะลาดาบปะลามีคนอยากได้ราคาหัวทำไมนี่
ดาบไม่ได้อัพครับดาบไม่ได้อัพ
นี่ จะเอาเหรออ่าฮะไอ้นี่มันเหลี่ยมซิกนี่ว่าเฮ้ย อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมไม่ดีไม่ดีเอาชินี่ ได้นะได้นะบัสได้นะ
อะไรอะไร
ชึบ ดูดิคนเหลี่ยมอ่ะคนดูดิแอดมินไม่คนเหลี่ยมอ่ะดูดิ เหลี่ยมจังอ่ะเหลี่ยมเก้อเลยเหลี่ยมเตอเหลี่ยมตาเลยอ่ะดูดิ อันนี้ ไม่โดนนะขอโทษที ไม่โดนนะขอโทษทีโอ้ยจะหมดอุ้ยเต็มแล้วน่ะเต็มแล้วน่ะลองตายนะครับผมชึบเอ้าไม่ตายโป บิ๊กบอยครับดูไว้นะครับเขาโปอะครับดูดิไอชิ้นนี้ด้วยนี่
อะไรครับดีอ่ะ
ตาย
อะไรหรออะไรหรอ
ตายตาย
อะไรหรออะไรหรอ
มันไม่ตายวะหายไปไหนหมดแล้ว ชึบตายแน่โดนเต็มดิ ยังแรง ยังแรง ยังแรง
อะไรหรออะไรหร้อ
เอ ยเกินไปโอ้ดูดิโคตรเกินนะคนดูด
อะไรหรออะไรหรอิ ไม่เจนเจนเจน
เศร้าใจอ่ะกัดจะมาใกล้แล้วกูดับตัวได้กลับว่ะเฮ้ย
ผู้บริโภคระดับที่ ผู้บริโภคระดับที่สาม อ่ะแต่
เกินไปดูดิเกินไป คนเหลี่ยมเลยคนดูดูดิคนเหลี่ยมเลยอ่ะ
เยอะกว่าเฉยๆแหละเยอะ
โอเคเราโอเคครับผมคนดูครับก็นี่เป็น secret แบบเล็กๆนะครับที่ผมมาเล่นกับน้องเขานะครับถ้าใครอยากทำคลิปกับผมด้วยนะครับก็สามารถที่จะบอกได้นะครับผมอาจจะเอามาทำคลิปด้วยนะครับซึ่งก็จะมาในหน้าผมเป็นตัวอย่างให้ดู หยอกๆนะครับจริงแล้วผมอยากให้คลิปมันยาวๆนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับผม see you นะครับผมรับรองว่าคลิปนี้ผมตัดได้ดีมากแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยและบ๊ายบายแล้วผมทุกคนฮะอย่าลืมฝันดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมเจอกันฮะ see you goodbye.